คือแบบแอบจนฆาตกรออกเกมอะ
คือมันยากมากเลยอะ
มันยากตรงที่ไม่รู้จะทำอะไรนี่แหละ
ไม่รู้มันจะแอบยังไงด้วยแหละ
แอบได้นะผมว่าแอบได้นะ
อืม
มันต้องแบบนิ่งจริงๆอะแล้วแบบ
กูเคยแอบเคยเล่นเกมหนึ่งอะแอบกับไอ้น้ำอะ2
แอบด้วย
ชั่วโมงไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
เออ
2 ชั่วโมงเหรอพี่คี
เออไอ้เหี้ยเล่นกับไอ้น้ำอะ2 ชั่วโมงอะฆาตกรฮะ
เล่นอะไรกัน2 ชั่วโมงพี่คีนานขนาดนั้นเลยเหรอ
เพราะว่า เอาเวลาไปซื้อกะหรี่ดีกว่าผมว่า
อ๋อ
มึงก็พูดตรงกันไปพี่เขาซื้ออยู่ไอ้สัส
อ๋อซื้ออยู่อ่ะ
มึงก็พูดอ้อมๆก็ได้เออกะหรี่ปั๊บอร่อยไหมพี่คีอร่อยเลย
โอเค กะหรี่ปั๊บไง
อะไรอะไส้หมู
อุ้ย
อย่าไปเดินติดหินเชียวนะ
อุ้ยยืนนิ่งว่ะ
เฮ้ยมาแล้ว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 ด็อก
ไม่นิ่งไม่นิ่ง
นั่น
เตอร์
อะไรวะด็อกเตอร์อะไร Ghostface
เดอะด็อกควายหัวเตอร์
ใช่เหรอ
Ghostface
ใช่เหรอ
เชื่อดิไม่เชื่อไปดู
ใช่เหรอ
อย่าขี้มีการท้าด้วยไอ้เหี้ย
ผมว่าไม่ใช่
ไม่รู้อะ
มึงรู้ได้
นะ
แล้วบอสมาปั่นดิเฮ้ยใครวะไอ้เม
ไงอะมึง
แต่พี่ว่ามันเหมือน
งมานี่
Ghostface นะมันยืนอ่ะมันมีผ้าคลุมขาวๆแล้วถือมีดอ่ะ
ถ้าเป็นด็อกเตอร์ได้ยินเสียง ulti แล้ว
อืม
ดูดีเด้อถือมองตัวแดงเลยเด้
เหรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมองหลังกูไอ้บอส
เฮ้ย
อะไรเฮ้ยอยู่ตรงนู้น มันอยู่ตรงนู้น
พี่เต้ย
อยู่ตรงนู้น
แล้วบอกแล้วว่า Ghostface เป็นไงเรา
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งอยู่หลังกูไอ้สัตว์ตกใจเลย
ไอ้เหี้ย
ก็เห็นมันยืนอยู่บนเนินอ่ะตอนแรก
เหี้ยกูฉี่ก่อนเพื่อนเลยอยู่กลางแมปไอ้อยู่แมทเทพ
แต่ตอนแรกก็เอะใจอยู่แม่งเหมือนเห็นดาบใหญ่นึกว่าตัวใหม่
พี่ละมวยหัวคิดเลยพี่เอาไอ้เหี้ยเมาส์
เออ
ถามจริง
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ฆาตกรถามจริง มึงจะปัญญาอ่อนก็วันนี้เหรอนะไปแล้วกูไปแล้วมีอยู่แล้ว
มาแล้วนะ
เนี่ยพี่คีเนียน
เห็นไหมตัวนี้มันโง่พี่ตัวนี้มันโง่ไม่
มันโง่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 
มันโง่อยู่นะ
มันโง่
พี่เต้ยอยู่ไหน
เออมันโง่
พี่เต้ยอยู่ไหนครับ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนพี่อยู่บ้านเล็ก
บ้านใหญ่บ้านใหญ่คิดเลยอยู่บ้านใหญ่ผมมาบ้านเล็ก
ใช่
ไอ้ยมันโง่จริงๆด้วยไอ้เหี้ยมันโง่จริง
เมื่อกี้มันยังไม่เห็นผมเลย
นี่มันดวงตาหรือขี้เนี่ย
พี่ตึกมา
ๆเหี้ยตาหรือขี้ไว้สัตว์
เขาอยู่ไหนบอกด้วยนะ
พี่คีเราจะไปไหนกันดี
นั่นดิไอ้แทง
เฮ้ย
เชื่อไหม
เขาอยู่บ้านใหญ่
น้ำแทงน้ำมี เครื่อง
นู่นๆเขาอยู่กลางแมปเขาอยู่กลางแมป
เชื่อไหม อุ้ย เอ้าพี่
เขาอยู่กลางแมป
เรียบร้อยไอ้บอส
คีบล็อกนี้
อ๋อ
คอแดงละไอ้บอสคอแดงเลยสัตว์
มันมาแล้วพี่คีมันมาแล้ว
เขาอยู่กลางแมป
อ๋อมันอยู่ข้างล่างเรามันอยู่ข้างล่างเรา
เต้ยไปเครื่องข้างหลังผมนะมีปะวะไปตัวเตรียมขาวพี่เต้ยจัดการดิ
เอ้าเอ้า ฆาตกรไม่เจอใคร
ใช่เหรอเฮ้ยเราต้องเรียนกันก่อน
หลงจัดเลย
เอ้าพี่กีจะเอาผมพี่กีเดินไป นั่นแหละทำดี
กูอยู่แมทเทพกูอยู่แมทเทพขวาซ้ายบ้านใหญ่ไอซ้ายบ้านใหญ่ แมทเทพที่ LT
เออมันไล่กูเออไอ้เหี้ย
พี่ว่าเขามีโนวันปะ
ผมว่ามีนะ
ผมว่าน่าจะมีนะเล่นแบบนี้
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยมึงวนอะไร
พี่เต้ย LT ข้างหลัง
แป๊บนึงถอนโทเทมก่อน
เฮ้ยพี่คีลากมาที่
เอ้า
ห้องวี
เดิมเหรอ
เอ้า
ถามจริง
ไม่
ห้องวีบ้านใหญ่นะ
เอามันเอามาผม
เอ้าฆาตกรเล่นกูอยู่ดีเอ้าหลุดเฉย
เอามาเอาผมเฉลยอ๋อติดโอ้ ติดเฉยเลย
อ้าวปั่นระเบิดอีกไอ้เหี้ย หลุดยังเนี่ย
ยัง
โอเค
น่าจะเฝ้านะเรียบร้อย เตรียมตัวเฝ้าแน่อย่างเงี้ย
ว่าจะวนอีกสักรอบไม่เฝ้าไม่เฝ้าเชื่อผม
เอ้ยมีอุ้มแล้วคุมเครื่องนะโซเดียมขาว1อันครับ
อะไร
อันนี้ใครเอ้ยโมลีสัตว์โมลี
ผม
ใช่เหรอ
พี่เขามาพี่คี
มาผมไม่กลัวผมไม่กลัวผมไม่เคยกลัวทั้งนั้นแหละพี่คี
เออ โมลีจริงๆไอ้เหี้ยโมลี
เอ้ยโซเดียม ขาว 2อันนะโมลิพี่เต้ยเอ้ยบอสโมลิเขา
เออ
เขา
อยู่ไหนอะ
ไปแทงน้ำ
ดึงได้ป่ะผมปั่นไฟอยู่ผมรีบปั่นให้อยู่
กูปั้นอยู่
ได้
ไปแล้วเหรอ
บอสเขากลับมาว่าเขากลับมาบอสเขากลับมา
มาแล้วนน เดี๋ยวผมคาตู้เดี๋ยวผม
มองดิมองก่อนมีแทงหลังก็เข้าตู้ไป
พี่ขึ้นข้างบนเก็บร้อยหน่อยเก็บร้อยหน่อย
เขาน่าจะเห็นรอยบันไดแล้วว่ะ
มา
แต่ไม่เห็นป่ะพี่
มานี่เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไม่เห็นพี่เขาอยู่กลางแมปเขาไม่น่าจะมาหาผม
ไม่เห็น
นี่เอาตรงนี้จะได้เห็นเขา
พี่เดี๋ยวพี่บล็อกให้ผมทีหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะวิ่งไปเอาตู้
อยู่ไหนวะ
ไม่ไปไหนเราไม่รู้
ผมหาไม่เห็นอะ
นี่กูก็ไม่เห็นมันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวฆาตกรออกพี่คีเอ้าก็อ่อยให้เขาหน่อยปะไร
เฮ้ยมูลีเลยนะ
เฮ้ยกูเจอเลยไอ้เหี้ย
นี่พี่คีกูเจอแล้ว
เครื่องตรงไหนอะตรงนี้มีไหมมีดิ
อยู่หลังกูอยู่ข้างหลังเลย
เครื่อง
บอสเอ้ยทาง
เฮ้ยพี่คีโดนมอง
ขวาบ้านใหญ่
กูโดน
พี่คีอยู่ไหนพี่คีอยู่ไหน
กูอยู่แทงน้ำ
โอเคกำลังวิ่งไปหาแป๊บนึงผมมีสปรินต์ดึงเวลาไว้
ได้เดี๋ยวไปมองฆาตกรให้
กูอยู่ฆาตกรเนี่ย
เล่นได้ปะเล่นไปก่อนนะ
เล่นได้อยู่เล่นได้เล่นปั่นไปได้ปั่นไปเลยฆาตกรคนนี้ไก่มาก
ได้
งั้นผมไล่ถอนโทเทมนะ
เออ
อยู่บ้านใหญ่บอสพี่
อยู่ขวาบ้านใหญ่
อยู่บ้านใหญ่เอ๊ะทำไมเสียงหัวใจมันมาทางนี้ล่ะ
อยู่กับกูเนี่ย
ไม่อยู่แทงน้ำพี่วนอยู่วนไม้อยู่ทั้งวันพี่คีบอก
เฮ้ยเหี้ยโอ้ยสัตว์เอ้ย
ประมาทไอ้เหี้ยพี่ฮิวประมาทเหี้ย
ประมาทกูประมาทเกินไปเฮ้ยมันจะลงห้องวีสัตว์มันจะลงห้องวีอ๋อมีไอรอนแก๊ปไม่น่ามีรางวัลไม่มีรางวัล
เอ้ยพี่เต้ยถอนไปอีกอันแล้วอ่ะ พี่เต้ย ไม่มีใช่ปะ
ไม่มีมีวิ่งไว
ชวบหลังกูตัวระเบิดอีกครับ
ไอรอนแก๊ปแล้วก็
มีใครมีโบโล่ปะ
กระดูกหมู
พี่มี
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
โอเคพี่เดี๋ยวนึงเดี๋ยวผมไปรอให้ผมไปรอให้
ไม่มันขึ้นไปแล้ว
99นะบอสพอเอ้ยบอสมาหลัง
มาดึงเลยมาดึงเลย
มาแล้วผมโอ้
ลงมาแล้วลง
ดึงได้
โหเรียบร้อยแตกดูดไปตอนไหนเนี่ย
ติดได้ติดเลย
บอส
ไปติดเลยไปติดไปเลยไปติด
ไหนเครื่องไหนปั่นเครื่องไหนวะ
เครื่องเนี่ยเครื่องตรงพวกผมเนี่ย
ติดเลยติดเลย
ติดไม่ได้
กระทืบ บอสเดี๋ยวกูบล็อกให้ไม่มีโบโล่นะโอเคพี่เต้ยงั้นพี่เต้ยมาเดี๋ยวผมรอให้
อยู่ไหนพี่อยู่ตรงท่อนซุง
เขาบ้านใหญ่เขา
มาเลยพี่มาเลย
เดี๋ยวผมดึงให้เดี๋ยวผมดึงให้แป๊บนึงยังนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งดึงนะเฝ้าพี่เต้ยดึงได้ปะ
ไฟบอสติดปะ
ติด
อยู่บ้านฟ้าพี่คีอยู่ไหน
พี่อยู่บ้านใหญ่
ติดเลยพี่คีตรงเครื่องที่บอสโดนแขวนอะ
กูกำลังวิ่งมาเนี่ยแป๊บนึง เอ้าอ๋อ
สวยบอส
เฮ้ยทืบแรงไอ้สัตว์โอ้โห
พี่คีมาปล่อย
ทืบแรงว่ะ
อยู่ผมนะ
ติดเลยนะ
ติดเลยพี่
ติดเลยพี่ติดเลยอย่าไปหาคนปั่นไปหาคนปั่น
ปั่นอยู่ เปิดเครื่องใหม่เลยก็ได้
ได้เอ้ยอยู่ไหนกันอะอยู่ไหนกันอะ
พี่อยู่บ้านใหญ่
ผมกำลังเข้าบ้านใหญ่
เสียงเขาอยู่เหมือนบ้านใหญ่เลยว่ะ
อยู่กูเนี่ยบ้านใหญ่เนี่ย
ใช่เขาอยู่บ้านใหญ่พี่เขาวนกับใครอยู่ไม่รู้อะ
พี่ฉีกมาแล้วพี่มาบ้านเล็ก
พี่เต้ยผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
มาแทงน้ำเอาไอ้เหี้ย
พี่เต้ยหยุดพี่เต้ยหยุด
บอสไปแตะเครื่องนั้นเลยอยู่กู
เขากลับพี่
เอ้ยกลับ
กลับเครื่องเขากลับเครื่องเขากลับเครื่องมา regroup ตรงแทงน้ำแม่LT ก่อนพี่
แมท
ไม่ต้องฮิวกูนะกูฮิวไว้ก็แล้ว
ทำไมอะ
กู toxic
กำหมัดกำหมัดโอ้ยพี่เขามองเขามองพี่เขามอง
ปล่อยมาดิวะอยากเฮ้ยเต้ย
นี่ไงมาดิวะ
ไอ้พี่เต้ยวางแผนจะฆ่ากูโอเคมาดิ มาอะไรกูดิมาเอ้า
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยพลาด
เอ้าพี่เต้ย ผมไปช่วยพี่เต้ยไม่ได้ว่ะ
ปั่นก่อนปั่นก่อนปั่นก่อน รอเฟสสองค่อยมาช่วย
ไอ้บอสเครื่องนั้นปั่นเสร็จยัง
เออปั่นปั่นให้เสร็จก่อนค่อยช่วย
กำลัง
ลงขวา
เสร็จเลยนะ
เสร็จเลยเสร็จเลยพี่ตามมารอ standby ก็ได้เขากลับนะพี่ เขาไปนะเขาไป
กลับไม่ทันแล้ว
เขาอยู่กลางเขากลับมาเขากลับมา เขาอยู่กลางเขาเฝ้าเปิดประตูก่อนก็ได้พี่
วะ ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะไอ้สัตว์หาไม่เจอ
เขาไปประตู ไปประตูบ้านใหญ่นะไปตรง
มาแล้ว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 
ที่เปิดอ่ะประตูที่เปิดอ่ะ
เอ๊ะประตูตรงนี้อยู่ไหนวะพี่เต้ย
อยู่หลังพี่อ่ะ
อยู่กับกูไอ้เหี้ยกู
แทงน้
มุนวอล์กอยู่
ผมดึงเลยนะผมดึงเลยนะ
ำดึงเลยดึงเลยดึงเลย
กู72อยู่ไอ้สัตว์เร็ว
ดึงแล้วดึงแล้ว
มีเปิดไว้ปะ
ไม่มีครับพี่เต้ยมีปะ
ไม่มีไม่มี
โอเคเดี๋ยวผมเปิดเองก็ได้
เคลียร์ออกไปนี่สักพักหนึ่ง
อ้าวเหี้ยหวัดดี มันกลับไป
พี่เต้ยไปหาที่ซ่อนก่อน พี่เต้ยวิ่งเข้ามาอยู่นี้
มันพังไม้ไปแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดเสร็จแล้ว
เอาที ตรงไหนบอส
ฮะ
หลังบ้านใหญ่
ไล่พี่เต้ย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 ซุน
บ้านใหญ่บ้านใหญ่
หลังบ้านใหญ่เนิน
เขาอยู่ไหนวะ
อยู่ผมอยู่ผม เอาบอสผมทีนึงฮิวกันก่อน เฮ้ยเฮีย โอ้โหหลงไฟไอ้สัส so very fucking รู้ผมครั้งแรกฮิวกันก่อนนะ
เฮ้ยบอสกูอยู่หลังมึง
พี่เต้ยไปตรงบ้านใหญ่เลยพี่ เออพี่เต้ยเราช่วยผมก็ได้ ประตูอยู่ตรงไหน
เปิดแทงน้ำได้ปะ
ตรงที่ฮิวกันใช่ปะ
ใช่
ตรงแทงน้ำยังไม่เสร็จเลยพี่เต้ย เขาไป
แทงน้ำแทงน้ำมันใกล้กว่านะ เขาอยู่ไหน
หาคนฮิวกันนะเขาไปหาคนฮิวกันนะ
กำลังมา
มาดึงพี่มาผมเลยพี่เต้ย
มาดึงเลยดึงเลยไปดึงเลยไปดึงเลย
วิ่งอยู่วิ่งอยู่พี่
หลังมึง
เราไปไหนกันดี
อ้อมเราต้องอ้อมว่ะ
เขามาทางผมป่ะเนี่ย
วนไก่บอสอยู่
โอ้ประตูตรง ถ้าหลุดแล้วบอกนะพี่กี เออถ้าหมดแล้วบอกพี่เต้ยบอกให้บอสหน่อยตรงบ้านใหญ่
อยู่ไหนประตูอีกตรงนี้ตรงไหนโอเคละเห็นละ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลย
เขากำลังไปนะเขากำลังไปเปิดเทรดไปนะเขาไปแล้วนะ
อ่ะฮะ
พี่ไม่ต้องเห็นได้เราได้นะ อันนี้อันนี้อันนี้
นี่ ผมไม่ต้อง
ไอ้บอส เอ้า
ไปแล้วไอ้เหี้ยไม่อยู่
ไอ้เหี้ยนี่แผลมันไล่ ควยเวน
กูติด12ใส่แม่งไงเหี้ย